ข่าวนี้น่าตกใจเหมือนกันนะ เรื่องของ สองจุดเก้า billion hits นะครับ one of the largest data นะครับ จริงๆมันมีการแฮกกันเกิดขึ้นนะ จริงๆประเทศไทยไม่ได้เปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ แต่ผมเชื่อว่าพวกเราโดนกันหมดแหละ คุณไปเปิดธนาคาร คุณไปเปิดบัตรเครดิต คุณไปเข้าโรงพยาบาล เดี๋ยวนี้เข้าโรงพยาบาลยังโดนเลยนะฮะ ผมเล่าให้ฟังหลายรอบแล้วนะ เรื่องของเวลาคุณไปเขาขอเบอร์โทรศัพท์คุณเขาขอชื่อคุณนะ คุณไปสมัครบัตรเครดิต มันมีติ๊กนะบอกว่า consent นะว่าเขาจะเก็บข้อมูลเราเป็นความลับ เอาจริงๆมันมันมีอยู่จริงบ้างไหมนะฮะเพราะอะไร เพราะเราประสบกับตัวเองนะ เรา มีคนโทรมาขายประกันเนี่ยนะ ชื่อเรา บางทีเราซื้อโทรศัพท์มาใหม่ๆนะ เบอร์ใหม่ มันจะมีใครรู้ได้ไงว่าเรา ว่าเราใช้เบอร์นี้นะ พูดชื่อเราถูก จนกระทั่งเราไปสักที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวนี้โรงพยาบาลยังเป็นเลยนะ คุณไปหาหมอนะฮะ บอกเบอร์โทรศัพท์ไว้นะ โทรมาซะงั้นเลยนะ อันนี้คือจุดหนึ่งที่ เออ ก็ต้องระวังกันนะ นี่ข่าวเนี้ยเขาบอกว่าไอ้ข้อมูลเหล่านี้ที่คุณไป register ตามที่ต่างๆเนี่ยมีมีการเปิดเผยว่า one of the largest hack นะมันมีการแฮกกันเกิดขึ้นแล้วก็เอาออกมาเนี่ยมีข้อมูลคนกว่า สองจุดเก้า billion คือ สองพันเก้าร้อย ล้านคนเลยนะที่หลุดมานะอยู่ในตลาดมืดนะแล้วข้อเบอร์โทรศัพท์คุณชื่อคุณก็ถูกซื้อขายกันเต็มที่เลยนะฮะโลกนี้เดี๋ยวนี้มันก็ความปลอดภัยทางด้านข้อมูลส่วนตัวมันก็น้อยลงเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นองค์กรที่เราคิดว่ามันน่าจะไว้ใจได้มันก็ไว้ใจไม่ได้คุณไปสมัครบัตรเครดิตอ่ะคุณก็โดนเรียบร้อยแล้วนะฮะบางทีผ่านไม่ผ่านไม่รู้แหละนะฮะสักพักก็มีคนโทรมาขายของละแม้กระทั่งเราไปเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยธนาคารนี่ก็ตัวดีนะก็ให้ข้อมูลเราไปอย่างผมเนี่ยก็ไปให้เบอร์โทรศัพท์กับญาติไว้คนหนึ่งนะเป็นชื่ออีกคนหนึ่งอะนะครับแต่ว่าเพื่อนเขาไม่ได้มีเบอร์โทรศัพท์นะก็ให้เบอร์เราไปแทนแล้วก็เออถ้ามีอะไรเกี่ยวกับคนนี้ก็ติดต่อเรานะฮะกลายเป็นว่าสักพักหนึ่งอ่ะหนึ่งสัปดาห์ให้หลังเนี่ยเราหลังจากที่เราให้เบอร์โรงพยาบาลไปเนี่ยก็มีคนที่โทรมาแนะนำเรื่องประกันนะฮะแต่สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือเขาโทรมาเบอร์เราเนี่ยแหละแต่พูดชื่อไอ้ญาติคนนั้นอะนะฮะเราเลยรู้ว่าเลยว่า ไอ้ข้อมูลนี้มันหลุดไปจากใครนะฮะ <laughs> ไปจากไอ้โรงพยาบาลแห่งนั้นที่เอาข้อมูลเราไปขายแน่เลยนะเพราะว่ามันพูดชื่อเราไม่ถูกอ่ะมันไปพูดชื่อญาติคนนั้นได้ยังไงนะฮะแล้ว มันคงใน database มันคงไป match ให้เบอร์เรากับญาติคนนั้นไปเรียบร้อยแล้วบ้านเรามันเป็นอย่างนี้แหละสุดท้ายมันเกิดขึ้นไงระวังตัวเองกันด้วยนะครับ